จังหวัดพิจิตรครับจัดโครงการส่งเสริมการประสานความร่วมมือด้านการยุติธรรมของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยนายสมบัติพฤกษ์พงษ์พักผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพิจิตรและตัวแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู บูรณาการสร้าง สวัสดิภาพเด็กและเยาวชนและครอบครัวในกระบวนการยุติธรรมในพื้นที่จังหวัดพิจิตรที่โรงแรมมีพรสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร เนื่องด้วยตามแผนยุทธศาสตร์ศาลยุติธรรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้กำหนดให้การประสานความร่วมมือด้านการยุติธรรมในประเทศเป็นกลยุทธ์หนึ่งภายใต้ยุทธศาสตร์พัฒนาความร่วมมือด้านวิชาการศาลยุติธรรมและการยุติธรรมทั้งในและระหว่างประเทศการดำเนินการต่างๆของศาลยุติธรรมจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือและการมีการประสานงานระหว่างหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในกระบวนการยุติธรรมเพื่อขับเคลื่อนงานให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพิจิตรจึงได้จัดโครงการดังกล่าวขึ้นเพื่อที่จะระดมความคิดร่วมแก้ไขปัญหาข้อขัดข้องในการดำเนินงานระหว่างหน่วยงานและเพื่อการพัฒนากระบวนการยุติธรรมอย่างเป็นระบบอันก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนผู้รับบริการให้สามารถเข้าถึงความยุติธรรมได้อย่างแท้จริง ทั้งนี้ครับโดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมและหน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในจังหวัดพิจิตรทั้งหมด แปด หน่วยงานนอกจากนี้ครับผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้ฝากถึงผู้ปฏิบัติงานทุกท่านให้นำไปปฏิบัติจริงซึ่งบันทึกข้อตกลงดังกล่าวจะส่งผลให้ประชาชนในระดับท้องถิ่นเข้าถึงความยุติธรรมได้อย่างแท้จริงครับ
ความร่วมมือด้านการยุติธรรมใน
คือผมว่า